เว็บไซต์ด้วยนะคะ เว็บไซต์ของรัฐบาลสหรัฐที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาต่อประเทศสหรัฐคืออะไร เอามือลง หนึ่ง สอง สาม ใครก่อนคะ
เอ่อพี่เสื้อดำเนี่ยค่ะ
พี่เสื้อดำค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอดูเคชั่นยูเอสเอ ดอท สเตท ดอท จี โอ วี ค่ะ
เก่งมากค่ะ เยหนูได้ตุ๊กตาแล้วค่ะ ค่ะ เก่งมากค่ะ คุณแม่พยายามทำทุกอย่างเพื่อลูก ดีมาก เอ่อ นกหมดแล้วนะคะ เป็นพวงกุญแจหมีแทนค่ะ คำถามที่สามนะคะ เป็นคำถามที่รู้สึกพี่อาร์ตจะพูดไปนิดหน่อยนะคะ เขาว่าตอนเล็กนิดนิดนะคะว่าประเทศสหรัฐอเมริกามีทั้งหมดกี่รัฐ พี่จะเอาทั้งหมดนะคะ พี่จะเอาทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะตัวเดียว เอ่อ เอาแขนลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใครตอบก่อนคะ
น้องเสื้อแดงข้างหลัง
เสื้อแดงข้างหลังค่ะ อยากไปญี่ปุ่น
ห้าสิบค่ะ ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วไงคะ พี่บอกแล้วพี่เอาทั้งหมด ห้าสิบแล้วอะไรคะ
กับหนึ่งมลรัฐค่ะ
มลรัฐทั้งนั้นน่ะ ห้าสิบมลรัฐและอะไรคะ
ฮาวาย
ฮะ โอเค งั้นพี่นับใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม เสื้อฟ้าค่ะ เก่งค่ะ หนึ่งเขตปกครองพิเศษค่ะ อันสุดท้ายนะคะ หนังสือขาดไปเล่ม มีอยู่หนังสือแค่สี่เล่มนะคะ คำถามที่พี่เป็นคนพูดเองนะคะ ว่าการรับรองที่กพจะดูเนี่ย จะมีการรับรองอยู่สองตัว ขอสังเกตนะวันนี้ถามแต่คำถามของสหรัฐ เพราะว่าทุกอย่างมาจากสถานทูตนะคะ สถานทูตให้มา เอ่อ พี่พูดถึงการรับรองสองตัวนะคะ ที่ เอ่อ เราจะต้องดูที่กพรับรองสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่ง สอง สามค่ะ
สถาสมาคมที่ทำหน้าที่รับรองวิทยาฐานะสถาบันการศึกษาข้อหนึ่งข้อสองนี้สมาคมที่ทำหน้าที่รับรองวิทยาฐานะสาขาวิชาชีพ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการรับรองส เอ่อ สถาบันกับการรับรองวิชาชีพค่ะ เก่งมากค่ะทุกคนขอบคุณมากที่ฟัง สี่หน่วยงานที่ให้ข้อมูลที่มาพูดในวันนี้ ตัวแทนสี่หน่วยงานมาจากที่ไหนบ้าง ตัวสุดท้ายค่ะ
สำนักงานกพสถานทูตสหรัฐอเมริกา ส่วนแนะแนวการศึกษาต่างประเทศ แล้วก็สถาบันการศึกษานานาชาติ
ส่วนในแนวการศึกษาต่างประเทศของใครคะ
ของธนาคารกรุงเทพ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะในวันนี้ แล้วก็ถ้ายังไงก็ติดต่อไปตามหน่วยงานต่างๆได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสี่หน่วยงานนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็เวลามาให้ความรู้ซึ่งก็อย่างเต็มที่ก็ทุกคนในที่นี้ก็คงจะได้รับประโยชน์ไปมากพอสมควรเลยนะคะก็ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้วิทยากรด้วยค่ะขอบคุณค่ะ